เงียบหมดเลย เอาพี่น้องครับความมันเกิดขึ้นแล้วครับโอ้โห นั่นไปแล้วโอ้โห ดูครับบรรยากาศโอ้โห นี่ครับ <laughs> โอ้ยนี่ ปื้อกบได้สองตัวได้ตัวน้อยตัวหนึ่งตัวใหญ่ อือดูครับ ดูตัวนี้ครับปลาเอฟเลยพี่น้อง <laughs> อุ้ยช็อตเด็ด ต้องโกดเลยพี่น้องนี่ อยู่ครับครับ โอ้ย โดดมาโหร้อยเมตรเลยพี่น้องดูสองตัวนี่ก็ สามโลครับ ปลาเรียกว่าปลาวัยรุ่นปลาสาว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมใหม่ๆหรือท่านผู้ชมเก่าๆก็กราบขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชม ช่อง YouTube ของกระผมแล้วก็สวัสดี เพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวเวียดนาม ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงหรือในโลกนี้อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูคลิปช่องผมไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ยูเครนออสเตรเลียอะไรก็แล้วแต่ครับขอบคุณมากๆครับวันนี้อุ๊ชิตับอยู่ท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ farmer farmer ชาวนาพี่น้องเอ้ยนี่ครับดูเออบรรยากาศข้าวกำลังเริ่มสุกทีนี้มากู้ลอบกู้ใส่พี่น้องใส่ไว้สองวัน สามวันสามคืนครับพี่น้อง <laughs> ฝนตก ฝนตกมาก็เลยไม่ได้เข้ามาดูไร่ดูนาพี่น้องไม่รู้ว่า ถ้าปลาเข้ารอบเข้าใส่นี่น่าจะตายหมดแล้วมั้ง <laughs> ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมากเลยครับตามคันนาเพราะว่าของผมมันจะเป็นนา นาลุ่มเนาะนาอยู่กลาง กลางเรียกว่ากลางทุ่งและนาที่ด้านบนที่เขาปล่อยน้ำลงมานี่ตอนนี้มันเต็มบึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย เอามาดูกันว่า ลอบใส่ผมใส่ไว้สามหลังนี่พี่น้องว่าจะได้ อะไรมั่งได้ปูได้ปลาอะไรไหมเอามาลุ้นกันครับ อ่านี่พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานี่ฮะพี่น้องนี่อันแรกมาลุ้นกันว่า จะได้ปลาไหมจะได้อะไรไหมโอ้พี่น้องเอ้ยดู ใส่ทิ้งไว้ สามวันสามคืน อืม อืม มีแต่ปูพี่น้อง ปูไม่กี่ตัวหรอกเดี๋ยว ใส่ใส่ทิ้งไว้พี่น้อง โอ้ทุลักทุเล เนี่ยมีแต่ปูครับ ฝนมันตกหนักมาก ตกสามวันสามคืนมันก็เลย ทำให้ปลาเนี่ยมัน ไม่ค่อยเข้าครับเพราะว่าน้ำมันหลากมาพี่น้อง อ่าเดี๋ยวไปดูอันต่อไปพี่น้อง ทุลักทุเลมากครับนี่นะครับถ่ายเอง ถ่ายเองนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> บางทีก็ตะกุตะกะมากก็ขออภัยท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวไปดูอันต่อไปพี่น้อง นี่ครับหลังที่สอง ใส่ไว้ตรงนี้ดูพี่น้องอุ้ยน้ำท่วมหมดแล้ว นี่ครับ น้ำท่วมจน ล้นใสเลยพี่น้องเอา สิได้โบ สิมีโตโบ โอ้ยมีแต่ปูพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เออปู เต็มเลยครับปู เออ ปูพี่น้องปูนา เดี๋ยวใส่ ดักดักไว้พี่น้อง ไอ้แต่ปู นี่ครับปูนา สิบกว่าตัว เดี๋ยวต้องเปิดเปิดให้น้ำมันไหลครับเพราะว่าเดี๋ยว นี่มันถึง ฤดู ปล่อยน้ำแล้วพี่น้อง นะ นี่ใส่ใส่ทับไว้ นี่ครับ ให้น้ำมันไหลเอื่อยไปพี่น้อง นี่ครับปูครับไม่แกะครับเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายนู่นนะครับอยู่หน้าสระเอาพี่น้องไปดูกัน อ่าพี่น้องมาลุ้นหลังสุดท้ายครับนุ่ม ใส่อยู่ตรง เรียกว่าปลายโอรขอบสระ น้ำมันขึ้นมากเลยครับพี่น้องนี่ ขึ้นอย่างเยอะเลย ฝนตกสามวันสามคืน นี่ก็ได้ข่าวว่าฝนจะ ลงมาอีกนี่ โอ้พี่น้อง ข้าวก็ล้มระเนระนาดเลยครับตอนนี้ น้ำท่วม ปลาสะปีนี้ก็เงียบกริบ โอ้ย สิมีบ่ปลาสะปีนี้เนี่ย คือเงียบดีแท้ พี่น้อง ดูครับ ท่วมหมดแล้วพี่น้อง โอ้ ลงลีอะไรก็ท่วมหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับ มีปลาหรอกมั้งพี่น้องเอ้ย เงียบกริบ น้ำขึ้น น้ำยังเยอะครับ ได้ช็อตเด็ดได้คลิป โอ้ยพี่น้องได้ชมอยู่บ่วันนี้นี่ โอ้ ดูสิ ถ้าเข้าก็ตายหมดบนเรือดอก โอ้ พี่น้องเอ้ยดู สลิดสวยๆ ทั้งสลิดทั้งหมอครับ ตายจริงๆครับพี่น้อง ขาววอกเลยดูนี่พี่น้อง อุ้ยปลาสลิด มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวเจ็ดตัวเน่าก็เน่า เอิด ไม่ได้พี่น้อง ไม่ได้มากู้ ตายอ่างยักแล้วปลาสลิด อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เออพี่น้อง เดี๋ยวจะเทปลาให้ดูครับ ปลาสลิดไซส์งามๆเลยพี่น้อง สองวันสองคืน สามวันสามคืนกับวันนี้ครับ มีอีกหลังหนึ่งใส่อยู่นาติดหมู่บ้าน นั่น น้อง นี่ครับปลาสลิดมีแต่ไซส์นี้เลยพี่น้อง อุ้ยไซส์งามๆเลย หกเจ็ดตัวครับ ครับ ดีได้ น้ำมันท่วม จนไซไม่มีอากาศ ท่วมมิดไซเลยมันเลยทำให้ปลาเนี่ยมันหายใจไม่ได้ ปลาตายหมดเลย น้องเอาใส่ทิ้งๆไว้ อ่าพี่น้อง ใส่กลับคืนแล้วครับ ทีนี้ก็ผมวิธีการใส่ก็งัดตูด ใส่งัดตูดลอบให้มันขึ้นให้มันเหนือน้ำหน่อย เพราะว่าเราใส่ไว้ไม่ได้มาดูแล้วฝนมันตกมาเลยทำให้ ปลาตายหมดครับปลาสลิดโอ้มีแต่สวยๆพี่น้อง เออ เจ็ดตัวครับพี่น้องมีแต่ตัวไซส์งามๆเลย โอเคพี่น้อง ก็ นี่นะครับเป็นวิถีชีวิต หาอยู่หากินสไตล์อุ๊ชิตับ ได้ปลามั่งไม่ได้มั่งครับนี่ครับอุปสรรคมันคืออุปสรรคพี่น้องนี่แหละความจริงของชีวิตครับมาได้เติมแต่งขึ้นมาครับนี่ครับ ก็มีได้มีทุลักทุเลมั่งจับกล้องสั่นมั่งอะไรมั่งนี่ครับพี่น้อง โอเคครับนี่บรรยากาศอู้ดูครับ แคนานี่ต้นนี้เบลอเลยโอ้พี่น้อง ถ้าขายนี่สงสัยจะ สองแสนเอาไม่อยู่ครับสามแสนสองแสน โอ้ยนี่ครับใหญ่มาก ต้นแคนานะครับพี่น้องเป็นแคนาโบราณ ถ้าจะคนก็ต้องพวกหัวลากนะคนได้ครับพวกหัวลากนั่นแหละพี่น้องใหญ่จริงครับ ครับโอเคผมเดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดติดตามกด subscribe อุ๊ชิตับด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ